สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AwayCringz นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Surgeon Simulator ครับผมภาค 2013 นะครับ ก็ วันนี้ เราจะมาผ่าตัดกันวันนี้จะรับหน้าที่เป็นหมอการให้วันหนึ่ง หมอการ ครั้งที่แล้วนี่ก็เล่นไปแต่มันไม่ใช่ภาคนี่เอ้ยแล้วใครโทรมาวะ เดี๋ยวก่อนดูนาฬิกาครับ ตอนนี้เวลา 4:43 แล้วนี่โทรมาทำไมครับ รับโทรศัพท์ ชุบ เอ้ยเอ้ย
Dave, your landlord.
สงสัยจะถึงเวลาผ่าตัดแล้วเอ้ย ไม่นาฬิกามันตกอะโจ เวรกรรมลงไปหนึ่งอัน มันพูดมาก เอ้า หมดกัน เดี๋ยวนะครับ หยิบน้ำกันอึ๊บ <laughs> โอ้เป็นมือที่ซนมากเนี่ยกัน มันต้องแบบ ไหนลองขยับท่าทางนิดนึงครับไอ้นี่มันเกะกะเอายาออกไปนี่ครับ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยเอายาไว้ตรงนี้ เฮ้ย ลองคลิกเมาส์ คลิก คลิกเมาส์ แบบกำลังเล่นเคาน์เตอร์ ไม่ใช่แล้วA W R spacebar โอเคครับ นิ้ว <laughs> ลองทดสอบนิ้ว ลองทดสอบนิ้วก่อน โอเคครับ นิ้วโป้งโป้งชี้กลางนางก้อยยังอยู่ครบดี อันนี้ก็ครบลำ ฟ้อนเดี๋ยวมันฟ้อน <laughs> จีบมันจีบไงวะครับ จีบอย่างงี้ <laughs> แม่งจีบอ๋อโอเค เราฟ้อนพอแล้วขี้เกียจฟ้อนไหนลองดิ จิ้มขอจิ้มดิ <laughs> เอาแม่งเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างงี้ก็ได้โอเคครับ จิ้มลงไปจิ้มจิ้มนี่ <laughs> เหี้ยมันจิ้มได้ด้วยเดี๋ยวกัน โอเค ตอนนี้เวลาอุ้ย 4:44โอ้โห เวลาดีต้องรีบๆผ่าตัด ใครวะเนี่ย รู้สึกว่าผ่าตัดหัวใจให้ นายบ๊อบ บ๊อบอีกแล้วเหรอ มันจะผ่านไหมครับ incomplete Perform a heart โอเค ผ่าตัดหัวใจใช่ไหม นายบ๊อบ ก่อนอื่นต้องเปิดผ้า เปิดผ้าแล้วกูจะผ้าไว้ไหน เดี๋ยวใจเย็น ผ้ามึงอย่าหลุดมือดิครับ มันขึ้นมันแล้วกูไปจับอะไร เอาดิ นิ้วติด เอา บ๊อบ บ๊อบอย่าดื้อดิลูก บ๊อบ นี่ บ๊อบไม่ได้ดื้อ บ๊อบบอกกูไม่รู้เรื่อง มึงทำอะไรของมึง เอาลงไปเลยครับ เอาบ๊อบ บ๊อบ หันมาทางนี้นิดนึงนะบ๊อบนะบ๊อบบอกให้หันหมอบอกให้หันบ๊อบไม่ฟังเลยโอเค มึงไม่หันใช่ไหมมึงจะหันดีๆมึงจะจิกหัวหันแล้วนะ มึงหันดีๆไหมมึงหันมานี้ อยากเห็นหน้าบ๊อบชัดๆใครมึงหันซ้ายหันขวาบอกให้หันดีๆจับ นี่มึงหันมามองหน้าหมอได้ไหม มึงตบหน้าแม่กูเลยนะมึงมองดีๆช่างแม่งเนี่ย เอา โอเคครับก็ ถ้าจะทำอย่างนั้นนะบ๊อบนะ เดี๋ยวหมอจะจัดให้ยังซาสมใจเลยทีเดียว ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องจะผ่าตัดหัวใจเราต้องเริ่มจากกระดูกครับ เขาจะทำยังไงดี ก็ต้องใช้ค้อนเนี่ยก่อนอื่นต้อง ทุบกระดูกออกไปก่อนโอเค ต้องยกกดลงไป นั่นแหละบ๊อบนั่นแหละบ๊อบอดทนได้ดีมากบ๊อบบ๊อบ บ๊อบทนไว้นะบ๊อบ บ๊อบดีมากลูกนั่นแหละมันเป็น อะไรที่ บ๊อบกินแคลเซียมเยอะไปนะจริงๆอ่ะให้หมอขอสั่ง <coughs> ให้บ๊อบ งดกินนมบ้างนะลูกนะ มันเกินไปอ่ะบ๊อบเอ้ย กระดูกบ๊อบจะ มันจะหนามันจะแน่นไปแล้วนะฮะลำบากหมอ โอเคบ๊อบ เราจะช่วยชีวิตนายเดี๋ยวนี้บ๊อบเอ้ย เอาออกมาออกมาเรียบร้อยโอ้โหในที่สุดเราก็เข้ามาถึงชั้นหัวใจ อันนี้กูต้องหยิบอะไรออกมาก่อนเอ้ยมันมีเหมือนตับไตขวางอยู่ครับ ซึ่งอันนี้นี่น่าจะต้องใช้มีดเอ้ยโหตับมึงขวางอะบ๊อบ ต่อออกไปที่ตับ <laughs> เอาหยิบมีดสั้นขึ้นมาหยิบลิดมีดสั้นมันต้องหยิบยังไงหยิบอย่างนี้ ลงไปตับเฉือนเฉือน เกียด ดีมากดีมากดีมากอีกนิดนึงอีกนิดนึงตัดตัดตัด นี่กูตัดโดนหัวใจไหมเนี่ย ไม่แน่ใจโอ เคครับเราก็ไปเอาตับไตไส้กับพุงออกมาเอ้ย หยิบโอ้เกียบไปหยิบไม่ได้ ตายแล้วบ๊อบเอ้ย ทำไมมันหยิบไม่ได้อะลูก บ๊อบ มันต้องเอาอะไรเขี่ยอ๋อมันต้องก้มก้มก้ม มันต้องแบบค่อยๆควาน มันหยิบไม่ขึ้น เอาออกมันดิ นี่กูไปล้วงลำไส้บ๊อบเหรอเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่อย่าไปหยิบกระดูกเขามั่วซั่ว ออกมันไม่ออกอ่ะโอ้ตายแล้วบ๊อบเลือดเหลือ66แล้วบ๊อบ บ๊อบกิน HP เพิ่มเลยนะบ๊อบกินยาแดงดิบ๊อบบ๊อบบ๊อบ เฮีย บ๊อบ บ๊อบตายฮะ ไว้อะไรให้บ๊อบน่าจะประมาณ3นาทีก่อนตอนนี้3นาที22วินะที่เราใช้ในการฆาตกรรมบ๊อบเป็นเวลาที่ค่อนข้าง แป๊บเดียวเองนะครับในการฆ่าชีวิตคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ลำบากมาก นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมเราจะ เริ่มขอลองอีกรอบอะไรอย่างนี้ บ๊อบเอ้ยคราวนี้หมอจะเป็นคนช่วยบ๊อบเองนะบ๊อบนะ บ๊อบไม่ต้องมองหน้าหมอแบบตาที่แล้วก็ได้หมอไม่ว่าอะไรแล้วทางบ้านให้อภัยนะหมอเอ้ยทางบ้านให้อภัยนะบ๊อบเอ้ย ปล่อยบ๊อบ มึงช่วยหลุดออกไปจากแขนหมอก่อนได้ไหมมึง โอเค คราวนี้เราจะไม่ใช้ ค้อนแล้วครับเพราะว่าใช้ค้อนไปเนี่ย มันจะ ผ่ามือหมอเดี๋ยว ต้องเข้าไปปัก ตัดตรงนี้มันต้องตัดตรงนี้ครับนั่นแหละช่วงนี้ นั่นแหละนะตัดโดนกระดูกตัดโดนกระดูกนั่นแหละครับหมุนหมุนดิหมุนหมุนดิหมอโอ้โหนั่นแหละเยี่ยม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  <laughs> กูจับท่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวมานี่ปล่อยทิ้งก่อนโอเค โอเคเอาเป็นว่าเราไม่สนใจก่อนแล้วกันเอาเป็นว่า ค้อนแหละดีแล้วครับ แต่ว่าคงจะต้องเปลี่ยนวิธีกันนิดนึง ไอ้จับมันจะมาจับไม่ขึ้นวะเฮ้ยจับซ้ายขวานี่โอ้โหแบบ สุดยอดอะสุดยอดไปเลยอะ เอ้ยใจเย็นนี่ยกมือขึ้นมาก่อนดิบ๊อบ ไม่ใช่บ๊อบดีว่ากูเองนี่เดี๋ยว โอเคต้องก่อนนี้ต้องงัดกระดูกเอ้ยเดี๋ยวเวลาจะงัดเนี่ยมันต้องแบบอย่างนี้เนาะ งัดแล้วก็ล้วงแล้วก็ขูดขูดขูด บอกบ๊อบแล้วไม่ใช่ไหมว่าครั้งที่แล้วอ่ะอย่ากินนมมากินนมมาแล้วหมองัดกระดูกลำบากมันเสียเลือดตรงงัดกระดูกกันรู้ไหมบ๊อบ บ๊อบโอเค บ๊อบบี้ปีม้ามแตก ทำให้ผมนึกถึงชื่อใครบางคนแถวนี้นะ โอเคครับ มันโอ้โหมันแบบ มันยังไม่ได้อ่ะมันยังติดอยู่กระดูกต้องแบบ เคาะกระดูกแล้วกว่ากูจะเคาะกระดูกได้บ๊อบบี้ไม่ตายหายแล้วเนี่ย บ๊อบบี้ออกมานี่ เดี๋ยวต้องหมุนเอาทางนี้ลง หรือเปล่า ตอกช่างแม่งแล้ว เอาเป็นสว่านดีกว่าเราใช้อุปกรณ์แปลกใหม่บ้างเอ้ย จับให้โดนดินี่มานี่มานี่ แม่งกลับด้านเอาชิบหายแล้ว เดี๋ยวจับดีๆจับดีๆเอากูไปหยิบอะไรมาเนี่ยเอาได้บิ๊กเกอร์มาอัน เอา กิ่งใหญ่เลยเอา โอเคมานี่ แม่งเอาหมุนหมุน มึงอยู่นิ่งๆมานี่ โอเคครับเราน่าจะได้อุปกรณ์ในการเจาะ กลัวมาเจาะอะไรเนี่ย ปล่อยไปดิเอ้ย บ๊อบบี้อย่าเพิ่งเป็นไรไปนะบ๊อบ หัวใจนายอยู่นี่แล้วเดี๋ยว แล้วอุปกรณ์กูไปไหนหมดดิรู้สึกตัวอีกทีมันเหลือแต่ค้อนออกไปดินี่ค้อนมานี่ ช่วยบ๊อบบี้ก่อนนิดนึงอีกนิดโอ้โหนี่ต้องอย่างงี้โอเค โอเคนะ แล้วก็ ต้องควานไส้ควานพุงของบ๊อบออกมาก่อนนะ ไอ้หยิบ ได้กระดูกบ๊อบ เรียบร้อย บ๊อบ ปอดสองข้างของนายเอาออกมาไว้ก่อนข้างนอกไอ้ปอดดิ้น <laughs> ไปวางข้างหน้า เอาไปทำเป็นหมอนก่อนนะบ๊อบนะเดี๋ยวก่อน แล้วก็ น่าจะนี่สิ่งนี้มันต้องสิ่งนี้ หยิบดิวะ <laughs> หมอเฮียอะไรเนี่ย มันมือมันติดอะไรมาบ้าง <laughs> มือมันติดอะไรได้บ้างเนี่ยนี่มันคัตเตอร์ตำนานตัด อยู่ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว ขาดแล้วหัวใจบ๊อบกูขี้ยไปปักบ๊อบบ๊อบเอาออกมาก่อนบ๊อบ บ๊อบอย่าไปทิ่มตัวเองดิบ๊อบนี่ตัดค่อยๆตัดนะครับ มันตัดไม่ออกตัดดิเฮ้ย โอเคปล่อยไว้ก่อน ผมว่าอาจจะต้องดึงปอดดึงม้ามของบ๊อบออกมาก่อนนะครับ ซึ่งมันทำยังไงวะเนี่ย ตานี้แล้วกูก็จบตรงเนี้ย ตานี้กูจะจบตรงนี้อีกแล้วอ่ะผมไม่ยอมไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะบ๊อบ ไม่บ๊อบทำกับผมอย่างเงี้ย บ๊อบ คราวนี้เรา ยื้อชีวิตเขาไว้ได้4 นาที 12 วิครับ เป็นเวลาที่นานขึ้น แต่ บ๊อบก็จากเราไป เศร้า แม่งเอ้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับสงสัยผมคงไม่เหมาะเป็นหมอ หมอการนี้มันแบบ นักฆ่าตัวยง โอ้ สรุปผมมาช่วยคนหรือผมมาฆ่าคนเนี่ยจำใจไม่ได้ ต้องกลับไปที่ back to menu กลับไปพิมพ์ก่อนกลับไปพิมพ์ ว่าผมทำไม่สำเร็จผมขอโทษนี่ดูรัวคีย์บอร์ดเนาะ กด spacebar ทำพี่เดี๋ยวกด พิมพ์ โอเคกด enter คลิกเมาส์นี่คลิกเมาส์ส่งข้อมูลผมทำไม่สำเร็จ เอามีคนโทรมารู้สึกเขาจะมา สั่งฆ่าผมเปล่าวะ โทษนะครับ กดปุ่มได้ไหม <laughs> เสียงดังเหลือเกินกูรำคาญโอเคครับ
I've just been trying out some of that tripe you dropped off.
<laughs> ก็
Absolutely superb.
นะครั้งนี้ก็ช่วยชีวิตบ๊อบเอาไว้ไม่ได้อีกแล้วครับครั้งที่แล้วก็ช่วยไม่ได้ครั้งนี้ยังช่วยไม่ได้อีกเอาเป็นว่า นะผมอาจจะไม่เหมาะเป็นหมอก็เป็นได้แต่ก็ไม่แน่ผมอาจจะถนัดผ่าตัดอย่างอื่นของบ๊อบผมอาจจะไม่ถนัดเรื่องหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนที่เรื่องหัวใจไม่ค่อยเก่งนะครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ เรื่องหัวใจของบ๊อบก็ขอให้มันจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็เสียใจด้วยสำหรับญาติๆของบ๊อบนะฮะ ก็เขาไปสู่สุคติแล้วผมยื้อชีวิตเขาไว้ได้ตั้ง4 นาที 12 วินะเป็นสถิติใหม่เลยเอาเป็นว่าขอบคุณที่รับชมครับผม